สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้ผมจะพาทุกคนมาดู เหรียญ ราชาทรัพย์ หลวงพ่อพัฒน์ วัดห้วยด้วน ตำบลทานทหาร อำเภอหนองบัว จังหวัดนครสวรรค์นะครับ นี่นะครับเหรียญราชาทรัพย์ ข้างหน้าจะเป็นรูปพญาครุฑนะครับ เหรียญราชาทรัพย์นี้นับว่าเป็นเหรียญที่มีพุทธศิลป์ที่สวยงามเหรียญหนึ่งนะครับ สวยงาม พิมพ์ปั๊มออกมาได้ค่อนข้างสวยนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญเนื้ออัปปาก้าซาตินนะครับ จัดสร้าง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญด้วยกันนะครับ จะมาดูความสวยงาม จะมาดูตำหนิกันว่าแต่ละเหรียญเนี่ย เหรียญรุ่นนี้ มีตำหนิอะไรตรงไหนนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวผมขออนุญาตซูมนะครับ มาดูด้านหน้ากันก่อนเลยนะครับ ซาตินนี้จะมีเสน่ห์ อย่างหนึ่งก็คือเป็นเหรียญที่ดูดูวินเทจนะครับ ภาษาวัยรุ่นดูวินเทจนะครับ วินเทจ สำหรับด้านหน้าครับ เท่าที่มองเห็นจะ ปลายกระหนกตรงปีกพญาครุฑเนี่ยนะครับ จะมีเนื้อเกินมานิดนึงนะครับ เห็นไหมครับ นี่ฮะ จะมีเนื้อเกิน เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะมีกันทุกเนื้อทุกเหรียญหรือเปล่านะครับ สำหรับ สำหรับตำหนิของเหรียญราชาทรัพย์นะครับ ตอนนี้ราคาก็ยังไปไม่ไกลเท่าไหร่นะครับ แต่อนาคตแน่นอนครับ เหรียญที่มีพุทธศิลป์ที่สวยงามอย่างนี้ ราคาไปไกลแน่นอนครับนะครับ มาดูด้านหลังกันนะครับ ด้านหลัง ด้านหลังเราจะมีตำหนิกันตรงไหน เดี๋ยวขออนุญาตซูมนิดนึงนะครับ ปึ๊บ นี่นะครับ ด้านหลังเห็นไหมครับ จะมีเส้นสายฝนเส้นหนึ่งที่ค่อนข้างชัดนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ นี่นะ เห็นไหมครับ มี สำหรับเนื้อปากก้านี้จะมีเส้นนี้ค่อนข้างชัดนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูเนื้อ อื่นกันเลยนะครับ อืมอืมเนื้อ เนื้อที่เราจะเอามาให้ดูอีกเนื้อหนึ่งก็คือเนื้อทองทิพย์ซาตินนะครับ เนื้อนี้จะจัดสร้าง สามร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญนะครับ จัดสร้าง สามร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญ รุ่นราชาทรัพย์นี่ครับ ถือว่าเป็นรุ่นหนึ่งที่จัดสร้างน้อยนะครับ จัดสร้างน้อยหลักร้อยครับ หลักร้อยแต่ละแต่ละเนื้อ แต่ละเนื้อแต่ละผิวนะครับ จัดสร้างน้อย มาดูที่ตำหนิแรกกันเลยนะครับ ที่เราดูกัน อ่า ดูปีกพญาครุฑ ตรงกระหนกมีไหมมีเหมือนกันครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ จะเป็นเนื้อเกินติ่งเล็กๆ เนื้อเกินติ่งเล็กๆ เนี่ยครับ เห็นไหมครับ นะครับ เนี่ย
แขน
เนื้อเกินติ่งเล็กๆ
ผมเปิดให้ดู
นะครับ อ่า ก็ ซาตินนี้ค่อนข้างมีเสน่ห์นะครับ มีเสน่ห์ ดูเหมือนเหรียญย้อนยุคนะครับ ดูนะครับ ความหนาก็โอเคนะครับ เส้นตัดเหรียญ ขอบตัดเหรียญนะครับ ดูนะครับ มาดูด้านหลังว่าจะมีเส้นสายฝน อ่า ตัวเหรียญนี้ชัดเลยนะครับ เห็นไหมครับ เส้นสายฝน จะมีเหมือนกันนะครับ เส้นของเนื้อปากก้าก็มีฮะ ตัวนี้เนื้อทองทิพย์ก็มีเหมือนกันครับ เส้น เดี๋ยวเราซูมให้นิดนึง เห็นไหมครับ เห็นเส้นไหมครับ จะมีเหมือนกันนะครับ นะ เดี๋ยวเราไปดูเนื้อเงินกันดีกว่าครับ เนื้อเงิน เนื้อเงินลงยาน้ำเงินนะครับ จัดสร้าง เก้าสิบเก้า เหรียญนะครับ ก็เสน่ห์ของเนื้อเงินก็คือเป็นเนื้อที่ดูมีราคานะครับ ดูดี ดูดีมีราคา ดูความคมชัดของเหรียญนะครับ ดูนะครับ ค่อนข้างคมชัดสวยงามนะครับ มาดูด้านหลังกันนะครับ เนื้อเงิน เส้นสายฝนจะเต็มเหรียญไปหมดนะครับ แต่ว่ามันจะมีเส้นเส้นหนึ่งที่จะดูชัด ชัดกว่าเส้นอื่นนะครับ จะดูชัดกว่าเส้นอื่น แล้วเราจะสามารถมองด้วยตาเปล่าได้นะครับ เส้น เส้นสายฝนที่ชัด เราจะใช้เป็นตำหนิได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ ตัวนี้เป็นเหรียญลงยาด้านหน้าจะค่อนข้างดูตำหนิยากนิดนึงนะครับ ดูตำหนิยากนิดนึง สำหรับรุ่นนี้ลงยาไม่มีการคุ้ยพื้นนะครับ เป็นการลงยาพื้นเรียบปกติทั่วไปนะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาดูตำหนิด้านหลังที่เราดูกันสองเหรียญที่ผ่านมา เหรียญเนื้อเงินจะมีตำหนิเหมือนกันหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวซูมนิดนึง เอ๊ะ มีไหม มีนะครับ แต่เหมือนมีโค้ด โค้ดที่เขาตอกนะครับ ตอกทับตัวเส้นสายฝนนะครับ อยู่ที่ตำแหน่ง เห็นไหมครับ อยู่ที่ตำแหน่งที่เราดูกันสองเหรียญเมื่อกี้นะครับ จะมีโค้ดตอกทับนะครับ เห็นไหมครับ มองเห็นไหม เดี๋ยวผมขออนุญาตลงกล้องให้ดูนะครับ แป๊บหนึ่งปึ๊บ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  อยู่ตรงไหนเอ่ย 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 ตำหนิเราอยู่ตรงไหนเอ่ย นี่นะครับ เห็นไหมครับตรงโค้ด เห็นไหมครับ จะมีเส้นเส้นหนึ่ง ชัดไหมครับ นี่นะครับ เส้นเนี้ยครับมีเหมือนกันแต่โค้ดตอกทับนะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาดูอีกเนื้อหนึ่ง จะเป็นเนื้อนวะลงยานะครับ เนื้อนวะลงยาเนี่ยจะจัดสร้าง เก้าสิบเก้า เหรียญนะครับสำหรับเหรียญนี้ อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ นวะลงยา แดงนะครับ นวะลงยาแดง การลงยาก็ไม่มีการคุ้ยพื้นนะครับ ไม่มีการคุ้ยพื้น มาดูด้านหลังเหรียญนะครับ ดูตำหนิที่เราดูกันจะมีหรือเปล่า นี่ครับ มีเหมือนกันครับ ก็ สำหรับเหรียญรุ่นนี้ น่าจะมีบล็อกเดียวนะครับ น่าจะมีบล็อกเดียว พอดู สามสี่ เหรียญที่ผ่านมาจะมีเส้นสายฝนที่ตำแหน่งเดียวกันตรงกันนะครับ น่าจะมีบล็อกเดียว ผิดถูกยังไงต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าเราไม่มีข้อมูล ในการสร้าง ว่า เหรียญนี้จะสร้างใช้บล็อกกี่บล็อกอะไรยังไงนะครับ ผิดถูกต้องขออภัยนะครับ โอเคครับสำหรับเหรียญราชาทรัพย์นะครับ อนาคตรุนแรงแน่นอนครับ ราคารุนแรงแน่นอน ทุกวันนี้ยัง ซื้อหากันได้นะครับ ราคายังจับต้องกันได้อยู่นะครับสำหรับเหรียญราชาทรัพย์ เป็นเหรียญอาร์ม สวยครับ ความสวยนี่ ให้เป็นอันดับต้นๆอนาคตนี่ เหรียญหลักแน่นอนครับ เหรียญหลักแน่นอน นะครับ ดูหูเหรียญ โอ้หูเหรียญเนื้อเงินจะเอียงมาทางด้านหลังเหรียญนิดนึงนะครับ จาก จากภาพจากภาพที่เราดูนะครับ จะมีเอียงโยมาทางด้านหลังเหรียญนิดนึง ไม่ทราบว่าเป็นทุกเหรียญหรือเปล่านะครับ แต่สำหรับเหรียญที่ผมมีนะครับ หูเหรียญจะโยมาด้านหลังนิดนึง นะครับ ก็เพื่อนๆท่านไหนมีเนื้อเงินก็ ลองหยิบเหรียญตัวเองขึ้นมาดูนะครับ ว่าหูโยมาทางด้านหลังหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราลองดูเหรียญเนื้ออัปปาก้าว่าหูจะหูจะโยมาเหมือน เหรียญเนื้อเงินหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ เหรียญเนื้ออัปปาก้าไม่โยนะครับ ไม่โยจะเป็นตรงเป็นแนวเดียวกันนะครับ ต่างจากเหรียญเงินนะครับ ต่างจากเหรียญเงินที่โย นะครับ โอเคครับสำหรับเหรียญ ราชาทรัพย์ ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับคลิปหน้าจะเป็นเหรียญ รุ่นอะไรหลวงพ่ออะไร รบกวนเพื่อนๆกดติดตาม Subscribe กดไลค์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ